มันจะแห้งทันเหรอครับ ครับเชฟ ตอนนี้ผมกำลังซูฟี
SUV SUV.
แล้วตลอดระยะเวลาในการทำมาเป็นเดือนๆนี่คืออะไรครับ
ก็มันเพิ่งทำไง
นี่ผ้าคลุมมาแกงป่ะครับ
ล้อเล่นครับ
นะครับทีนี้ก็ present ตามที่บอกเลยนะครับทีนี้
ตอนนี้พวกเราได้จัดแสดงนิทรรศการออนไลน์รับชมผลงานศิลปะสุด exclusive ของเหล่าศิลปินแต่ละท่านได้ที่ลิงก์ใต้คลิป สามารถกดติดตามศิลปินและเสพอรรถรสในการชมผลงานศิลปะได้ครบจบใต้ลิงก์คลิปนี้ได้เลยค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับผมยานวายุนครับ
สมผมอ่านไม่ออกครับวันนี้เรามาเชิญพบกับคนที่มีผลงานศิลปะที่โดดเด่นนะครับเชิญพบกับเขาเลยครับคนนี้ชื่ออะไรครับ
สวัสดีครับ ผมชื่อรีบานไซซอนครับ
ทีนี้ครับ อะไรนะ
ผลงานตัดได้
เราก็จะให้คุณบาสนะครับได้พูดเกี่ยวกับความพิเศษในตัวผลงานของบาสนะครับผม
งานของผมนะครับ พูดถึงการบริโภคในปัจจุบันที่มันมีอันตรายมากขึ้น ที่โดนสารเคมีเจือปนหรือว่าสิ่งที่มนุษย์สร้างขึ้นมากระทบกับสิ่งแวดล้อม
อยากรู้จริงๆอ่ะทำไมต้องหยิบไอ้สีเงินมา ทำไมเลยถ้าไม่เอาเหตุผลอะไรทำไมถึงหยิบมันมา
ผมคิดว่า แป๊บนึงนะ
ผมชอบ
ผมชอบสีเงินครับ เพราะว่าสีเงินมันให้ความรู้สึกโดดเด่น รู้สึกมีอิสระ แล้วก็มันสามารถสะท้อนสิ่งต่างๆที่อยู่บริเวณรอบๆตัว มันดูแล้วมันรู้สึกดึงดูด
ขอถามเพิ่มเติมหน่อยนะครับว่าอะไรคือแรงบันดาลใจเริ่มต้นอะไรคือแรงบันดาลใจเริ่มต้น ทุย เอาใหม่ 1 2 3ขอถามเพิ่มเติมหน่อยนะครับว่าอะไรคือแรงบันดาลใจเริ่มต้น งูใหญ่วะ ทีนี้ขอถามหน่อยนะครับว่าอะไรคือแรงบันดาลใจเริ่มต้นที่ทำให้คุณมาร์คสนใจมาทำงานเกี่ยวกับพวกผักที่มันเลอะสารพิษอะไรพวกนี้ครับ
เริ่มต้นงานของผมนะฮะ ผมเป็นคนชอบไปเที่ยวครับ เวลาไปทะเลผมเห็นแสงที่มันกระทบกับน้ำแล้วมันสะท้อนเข้ามาในตาของเรา มันเริ่มมาจากการที่ผมใช้สีเงินแทน reflect ของแสงที่โดนน้ำครับ จนมาถึงแบบ ผลงานชิ้นนี้ ผลงานชิ้นนี้เป็นผลงานต้นไม้ ที่แบบ มีสีเงินเข้ามาร่วมด้วย เพราะว่าจากน้ำมันซึมซับเข้าไปสู่ต้นไม้ ต้นไม้ดูดกลืนเข้ามา แล้วพอมันเป็นต้นไม้ผมก็ต่อยอดมาอีก จนออกลูกออกผล จนกลายมาเป็นชิ้นวิทยานิพนธ์ครับ
โอ้สุดยอด
เป็นจุดเริ่มต้นที่มีขั้นตอนนี้นะครับหรือว่านับว่าน่าสนใจน่าดูเลย
ทีนี้เราได้ผู้เชี่ยวชาญด้านผักพันธุ์พืชและสารเคมีแล้ว
ใช่ไหมครับ
ถ้าจะมาสัมภาษณ์แค่นี้ก็คงไม่ใช่รายการเราใช่ไหมครับ
มันคงจะไม่ใช่รายการธรรมดาธรรมดาทั่วไป
<laughs> เราจะให้บาสทำศิลปนิพนธ์ของบาสให้15 นาทีโดยการที่เอางานจิตรกรรม มาอยู่เป็นคอสตูมเสื้อผ้าแล้วก็ถ่ายลง IG รับไหม รับไหม <laughs> รับใช่ไหมครับผม
แอบข่มขู่นิดหน่อย <laughs> ในการข่มขู่นิดหน่อย
15 นาทีนะครับเราก็จะมาดูงานบาสผมก็จะสวมบทเป็นอาจารย์แล้วก็ตรวจงานบาสกันนะครับผมเพราะฉะนั้นไปดูกันเลย
โอเคครับ
อ้าวสีหมด <laughs> สีหมดทำไงครับทุกคน พิธีกรครับ
ว่าไงครับ
เอาแก้วนั้นไปตักน้ำให้หน่อยครับ
เอาได้ครับผมได้ครับ
ว่าอะไรดีอ่ะ ว่าอะไรดีอ่ะ
ของไปเก็บเพราะพี่จะพาเพื่อนไปด้วยไงผมจะกลับพร้อมเพื่อนด้วย ถ่ายภาพอะไร โอเค
มึงกูหาสีไม่เจออ่ะ
ขอถามหน่อยครับว่าวันนี้ทำเป็นรูปอะไรครับ
ครับ วันนี้ ให้ทายครับให้เดา
รูปผักกาดใช่ไหมครับ
ไม่ใช่ครับ
หรือว่าบรอกโคลี
ไม่ใช่ครับ
โอ้โห นี่คุณมีความคิดสร้างสรรค์ทำอะไรครับเนี่ย
ครับเชฟตอนนี้ผมกำลังซูฟีซูวี
S V S V.
Sous vide.
ซูฟีซูฟีซูวี ซูวี
ดูเวลาด้วยนะครับ
ครับผม
ยังไงก็ทำแบบมีสตินะครับ
ครับผมขอบคุณครับเชฟมันจะแห้งทันเหรอครับ
สู้ๆครับ นี่คุณกำลังทำอะไรอยู่ครับเนี่ย
ผมกำลัง ทำ ลงสีระยะเบื้องต้นครับ
สีที่ใช้นี่คือสีอะไรครับอะคริลิกเหรอครับหรือว่า
สีอะคริลิกครับ
อ๋อ
ถ้าเกิดสีน้ำมันนะฮะตัวผมจะเป็นน้ำมันครับเดี๋ยวไฟจะไหม้เอาครับ
ระวังด้วยนะครับเวลาจะทำอะไร
ได้ครับ
ครับถือว่าเตือนแล้วนะครับ
ครับขอบคุณครับเชฟ
โอเคครับ
อันนี้ออกมาทำอะไรคะเนี่ย
กำลังจะโทรหาอาจารย์หอยบาสครับ จะโทรหาที่ปรึกษาให้ที่ปรึกษามาตรวจงานบาสจริงๆครับผม
อ๋อ
สวัสดีครับอาจารย์ ประมาณอีก15 นาทีนะครับเดี๋ยวผมจะไลฟ์ไปนะครับ ครับผม อาจารย์เล่นกับเราแล้วนะครับผมมารอลุ้นกันว่างานไอ้บาสจะออกเป็นไงศิลปะนิพนธ์ที่ทำใน15 นาทีมันจะเป็นรูปแบบไหนนะครับมาดูกันครับ
จัดไป
ไม่เอาแล้วอิ่มแล้ว
แตงโมสีอะไรครับ
สีเขียวเนี่ยสีเขียวกับสีเขียวเข้มไง
ใครเป็นคนคิด challenge ให้กูเนี่ยฮะ
เหลือเวลาอีก12 นาที
ครับเชฟ
เร่งมือครับ
อุ้ย
เวลาใกล้จะหมดแล้วนะครับ
ครับเชฟ
นี่เริ่มเป็นรูปเป็นร่างแล้วขอเดาได้ไหมครับว่าเป็นรูปอะไร
ได้ครับ
รูปแตงโมใช่ไหมครับเนี่ยไม่เอาแล้วอิ่มแล้ว
แตงโมสีอะไรครับ
สีเขียวเนี่ยสีเขียวกับสีเขียวเข้มไงสีเขียวเนี่ยสีเขียวกับสีเขียวเข้มไง
ตามมาดูกันเลยครับ
โอ้ยแมน
นี่คือขั้นตอนของการทำอะไรครับเนี่ย
รบกวนชาวบ้านเนี่ย
ขั้นตอนของการที่เราจะมาพ่นสีกันลงไปนะฮะ
ปกติทำทีสิสกี่วันครับเนี่ย
ปกติใช้เวลาประมาณ2 เดือนครับ
ทำจริงเท่าไหร่ครับ
ทำจริงประมาณ2 ปีครับ
อ๋อ
ทำงานเหรอครับ
ไปเที่ยวไปเที่ยว
ไปเที่ยว
ไปเที่ยวครับ เอาละฮะตอนนี้นะครับได้ ลงสีเงินเป็นที่เรียบร้อยแล้วแล้วเราจะตัดภาพไปที่ตอนมันเสร็จแล้วนะครับ แตงโมนะฮะจะเป็นแตงโมที่ถูกฉาบเคลือบไปด้วยโครเมียมนะฮะก็คือวัตถุที่มนุษย์สร้างขึ้นมาเพื่อบริโภคครับบริโภคครับ เอ้ยไม่ใช่เพื่อ
3 2
โอ้สีเน่าสีเน่าช่วยด้วย
2 1หมดเวลาวางของ
เย้ เสร็จแล้วครับทุกคน
ยกมือขึ้นครับยกมือขึ้นครับ
ยกมือยกมือ ขออนุญาต
ผลงานเป็นที่น่าพอใจไหมครับ
ครับผม สวยงามที่สุดในโลกแล้วครับ
โอเคครับทีนี้มาตัดสินกัน
ทีนี้เรามาเก็บของแป๊บนึงเราจะนั่งคุยกันแบบสบาย
โอเคครับ
ได้ครับ
ได้
และแล้วนะครับผลงานเราก็เสร็จไปที่เรียบร้อยแล้วนะครับตบมือตบมือ
หนึ่ง
ตบมือสิครับรออะไรครับตบมือครับ
ข้างกล้องก็มาด้วยนะครับอยากจะบอกว่างานศิลปนิพนธ์อ่ะคนตรวจก็ค่อนข้างจะมีคุณวุฒิและวัยวุฒิเนาะ
เป็นนักศึกษาธรรมดาพวกเราไม่ได้
ใช่เพราะฉะนั้นเราจะให้อาจารย์ที่ปรึกษาเขาตรวจเลยนะครับผม
ต้องเป็นอาจารย์นะครับ โอเคครับ
ทีนี้เราก็จะติดต่ออาจารย์ซาโต้นะครับแล้วก็เพื่อจะมาตรวจศิลปนิพนธ์ให้กับบาสบูนนะครับผม
เซอร์ไพรส์ใช่ไหมครับเซอร์ไพรส์
ฮะ
จริงปะเนี่ย
เอาละครับ
จริงปะเนี่ย
ทีนี้ก็ present ตามที่บอกเลยนะครับทีนี้
อาจารย์อย่ารับนะครับอาจารย์อย่ารับนะครับผมขอร้อง
อาจารย์ครับอาจารย์รับเถอะ
อาจารย์อย่ารับนะครับคุณโทรหาใครไม่โทรไปโทรหาที่ปรึกษากู
เอ้า ที่ปรึกษาไม่ตรวจให้ใครมาตรวจ
มึงเอา มึงให้ไอ้พวกเด็กน้อยวิ่ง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 ข้างหน้ามาตรวจ
รับไหมอาจารย์รับไหม
สวัสดีครับผม
อาจารย์สวัสดีครับ
นะครับตอนนี้ทีมงานเราก็อยู่นี่ครับทีมงานเราครับร่วมอยู่ครับอาจารย์
ตรวจศิลปานิพนธ์เหรอครับตรวจออนไลน์ใช่ไหม
ใช่ครับ เขาทำ challenge ครับอาจารย์นี่
โอเค อันนี้มีอะไรมีสกรีนเสื้อด้วยเหรอเนี่ย
ใช่อันนี้ทำบนเสื้อครับ
อันนี้ paint เองเหรอครับ
ไม่ทำเป็นที่จริงครับมันไม่ท้าทายครับทำบนเสื้อเลย15 นาที
ใช่
อ๋ออ๋อเยี่ยมครับครับอ้าวไหนบาส present ผลงาน
ครับ
thesis หน่อยครับ
ผลงานชิ้นนี้นะฮะเป็น
ครับ
ผมวาดเป็นแตงโมครับไส้ทะลัก ก็พูดถึงการบริโภคนะครับเหมือนเดิมครับแล้วก็
ครับ
ในแตงโมนี้ก็มีสารเคมีมากมายที่เราก็รู้ๆกันแล้วผมก็นำมาเสนอผ่านบนเสื้อครับ ตาม
อ่าครับผม
ตาม challenge ที่ทุกคนได้ท้าทายมาครับอาจารย์
อาจารย์วิจารณ์ก่อนครับอาจารย์ครับ ขอเบาขออย่าเบาครับอาจารย์ขอเยอะๆขอหนักๆ
ครับ ครับวิจารณ์คนหรืองานครับ
<laughs>
ในส่วนตัวถ้าให้วิจารณ์งานของบาสใช่ไหมครับงานบาสก็จะมีความเป็นเอกลักษณ์ส่วนตัวสูงนะครับในเรื่องของการ เริ่มจากการสร้างเทคนิคขึ้นมาก่อนนะครับเป็นเทคนิคทางจิตรกรรมส่วนตัวของบาสแล้วเขาก็ได้เอาเทคนิคที่เขาค้นพบเนี่ย นะครับ
อย่าง
มาอยู่กับรูปทรงหรือว่าเนื้อหาเรื่องราวที่เขาสนใจนะครับมันก็เลยเกิดเป็นสาระใหม่เนื้อหาใหม่ขึ้นมา
อืม
นะครับบาสเอาเทคนิคของการ paint ในลักษณะของ สีที่เป็นโครเมียมใช่ไหมครับที่มันเป็นสัญญาของความเป็น เป็นเคมีเป็นวัตถุเป็นอะไรที่มันเป็นอีกด้านหนึ่งของความเป็นธรรมชาติหรือด้านตรงข้ามกันเขาเอาคู่ตรงข้ามตรงเนี้ยนะครับมาสร้างสรรค์ในงานศิลปะนิพนธ์ชุดนี้ก็เลย
ย้ายมุมมาอยู่นี้ก็ได้
ทำให้ผลงานชิ้นชุดนี้ครับมีความสมบูรณ์ทั้งทางเทคนิควิธีการเนื้อหานะครับแล้วก็ในอารมณ์ความรู้สึกของภาพด้วยซึ่งอาจารย์ก็ชื่นชมในงานของในงานจิตรกรรมเขานะครับ
เพราะว่าตอนนี้มันปรับได้
สรุปอาจารย์ให้ผ่านไหมครับอาจารย์หรือต้องเรียนปี5ใหม่ครับจะได้อยู่กับคณะนานๆให้3
ครับผมให้สามผ่านให้สามผ่าน
ให้ 3ผ่านนะครับ
ผ่านเลยใช่ไหมครับ
ตอบสื่อให้สาม
ขอบคุณครับอาจารย์
ครับสวัสดี
ผ่านนะ
ขอบคุณครับ
ครับ
แต่ความจริงไม่รู้ เราเล่นงานดีอยู่แล้วครับงานดี
และแล้วผลงานศิลปนิพนธ์ของคุณบาสก็ผ่านเรียบร้อยนะครับ
เย้ขอบคุณครับขอบคุณครับ
ตื่นเต้นไหมครับตื่นเต้นไหมครับ
ไม่ตื่นเต้นครับแต่ตกใจครับโทรหาอาจารย์ที่ปรึกษาครับตกใจครับ
ครับทีนี้เราก็ได้รู้กระบวนการการทำงานของบาสนะครับว่าศิลปะนิพนธ์ชิ้นหนึ่งอ่ะใช้เวลาไม่นานเลยนะครับผมแล้วก็ได้ภาพคุณภาพเหมือนกันเลยอย่างที่เราเห็นเลยนะครับผมเพราะฉะนั้น
คุณหยันจะบอกว่าสามารถทำภายใน15 นาทีได้เลยครับงานพวกนี้เนี่ย
งานที่ดีไม่จำเป็นต้องทำนานครับแต่สื่ออารมณ์
แล้วตลอดระยะเวลาในการทำมาเป็นเดือนๆนี่คืออะไรครับ
ก็มันเพิ่งทำไง
ที่หน้าครูมาแกงป่ะครับ
ล้อเล่นครับงานบาสบรรจงทุกอันเลยนะครับผมอันนี้ก็เป็นการทำใช้โดยใช้ไหวพริบปฏิภาณครับจนงานเสร็จเป็นที่เรียบร้อยนะครับผม ทีนี้ครับก็วัดเมย์จะคุยกับเพื่อนๆไหม
ก็ฝากติดตามผลงานทีสิสรุ่น PSG 73 ด้วยนะครับร้องไห้เป็นหมื่นครั้ง
ก็ไม่ได้แสดงสักที
ก็ไม่ได้แสดงสักทีก็เลยมาแสดงที่นี่แหละครับขอบคุณครับ
ครับผม EP หน้าเราจะมาถ่ายใครก็ฝากติดตามด้วยนะครับ
และ EP นี้ก็ขอลาไปก่อนสวัสดีครับ
สวัสดีครับ